ได้ประโยชน์แน่ๆคือเกิดความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการไทย เพราะคนไทยที่ให้บริการชนิดเดียวกัน กับต่างชาติที่ให้บริการชนิดเดียวกันบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย คนหนึ่งต้องเสีย แวต อีกคนหนึ่งไม่ต้องเสีย แวต เพราะฉะนั้นตอนนี้เกิดความเป็นธรรมแน่ผู้ประกอบการไทย
ค่ะ
สอง ที่เกิดรัฐบาลเนี่ยก็จะได้รายได้เพิ่มขึ้น เพราะว่าช่วงนี้หลายประเทศก็ต้องการเงินมาช่วยดูแลเรื่องโควิด
ค่ะ
นะครับ อันที่สามเนี่ยผมต้องเล่าให้ฟังนี้ก็เป็นการยกระดับการปฏิรูปภาษีครั้งใหญ่ของประเทศ
ค่ะ
ให้เราเป็นฐานในการเก็บอีกหน่อย อันนี้แค่ภาษีมูลค่าเพิ่ม อีกหน่อยมันจะเป็นฐานในการเก็บภาษีรายได้
ค่ะ
ซึ่งไม่เคยมีประเทศไหนเก็บได้เลย อันนี้ก็คือเป็นการยกระดับของประเทศนะครับแต่หัวใจสำคัญคือเรื่องความเป็นธรรม
ค่ะพูดถึง